วันพุธที่ 24 พฤศจิกายน 2564 2 ทุ่ม 16 นาทีนะครับ อันนี้จะถ่ายให้เห็นชัดๆ น้องลาบราดอร์นอนหลับ โอ้ย ทุกทีเห็นเล่นตลอดไม่เคยเห็นหลับเลยนะครับ รอบนี้มาหลับนะครับ อันนี้น้องชายหรือพี่ชายไม่รู้ หูเหมือนกัน ปลายหางสีขาวเหมือนกันนะครับ นี่ก็หลับ นี่ก็หลับ ไม่เคยเห็นหลับเลย ไป ลุกแล้ว ไปแล้วแล้ว โอ้ย ตื่นแล้ว หางขาวเหมือนกัน ปลายหางสีขาวเหมือนกัน โอเค ถ่ายวิวสวยๆ อันนี้ใบไผ่สวยมาก ถ่ายขึ้นไปข้างบน ว้าว ใบไผ่ ถ่าย เหมือนสวนสาธารณะเลยนะครับ ความสว่างของหลอดไฟเหมือนสวนสาธารณะเป๊ะเลย ว้าว นอนหลับสบาย สองตัว ลาลาลา ลาลาลา โอ้ย ฟินฟิน หลับสบาย หลับสบายเลยเว้ย ดูลายเส้นเหลืองถนนนะ เห็นไหม หลับสบายเลยเว้ย